นี่พี่ๆวัดนี้เป็นวัดป่าที่มีไก่ทั้งไก่แจ้ทั้งกระรอกนะ อันนั้นก็คือไก่แจ้สีขาว น่าจะเชื่องคนพอสมควร มาดิ มาสิ กุ๊ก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 ขอถ่ายหน่อยนะเออนะ เป็นลูกศิษย์หลวงพ่อนี่สบายกันเลยเนาะโอเค โอเคยอมให้ถ่ายด้วยดีนะพี่ๆนี่คือวัดป่านะหรือวัดที่ชาวบ้านเรียกว่าวัดพระอาจารย์กล้วยนะคะพี่ๆนู่นมีคนบอกแล้วนะไปทางนั้นนะไปทางนั้นนะคะนู่นไทยอุดรอยู่นู่น นี่ไปงี้ มาดูทางนี้เร็ว นู่นไทยอุดรมาเร็ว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 นี่ไทยอุดรเดินไปไหนนะเดี๋ยวเราจะไปไหว้พระนะพี่ๆเนาะ นู่น นางที่ไปไหว้พระที่ไหน ทางนี้ก็มีโบสถ์เนี่ย เป็นวัดที่ไทยอุดรชอบมานะพี่เพราะว่า คือ มันต้นไม้เยอะแล้วมันก็ร่มรื่น และนางก็เดินและนางก็ไม่เหนื่อยและนางก็หายไปไหนอีกแล้ว เอฟ ซี ขาเราก็สั้น นางก็ขายาว นางพาเราไปไหนนี่ เมื่อกี้นางมาทางไหน เอฟ ซี เห็นแวบๆไปไหนแล้วล่ะ ว้าวนี่ มาถึงก็นั่งพักยกอยู่นี่ <laughs> เหนื่อย นี่มาไหว้พระองค์ใหญ่กันเด้พี่ๆเด้อ นี่ ที่นี่มีพระหลายนะคะพี่ อันนี้เป็นเจ้าแม่กวนอิมนะแล้วก็จะมีน้ำตกมีพระอาจารย์เพิ่นอยู่ในนั้นเห็นไหมวันนี้จะมีน้ำตกแล้วเราก็สิมาไหว้ตรงนี้นะคะพี่ๆอันนี้คือข้างหลังเมื่อก่อนเนี่ยทำข้างหน้าแล้วองค์พระแม่กวนอิม พระอาจารย์เพิ่นกำลังปฏิบัติธรรมอยู่เราบ่เข้าเราก็เข้าตรงนี้ จะมาไหว้พระใหญ่เราต้องเงียบๆหน่อยนี่เพิ่นมานั่งสมาธิ เราต้องเงียบๆนี่ เราเคยพามาแล้วองค์นี้คือพระประธาน เดี๋ยวพี่นัทจะไหว้ตรงนี้เด้อ เอฟ ซี เด้อ มาไหว้พระด้วยกันเด้อ เอฟ ซี ดอกไม้ธูปเทียนพร้อมแล้ว ขอไหว้พระใหญ่ มาขอพรกันเด้อ เอฟ ซี พี่นัทขอนั่งสมาธิแป๊บหนึ่งเด้อ นี่ก็เป็นวัด นะคะที่ มี รวม หลายๆวัดไว้ด้วยกันนะเจ้าค่ะ นี่ อันนี้ เรามาไหว้ขอพร พระประจำบ้าน เกิดพี่นัทนะคะ เอฟ ซี นั่นคือหลวงพ่อโสธรนะคะ ที่นี่จะมีองค์หลวงพ่อโสธร จำลองนะประดิษฐานอยู่ที่นี่นะคะ เห็นไหม มีองค์หลวงพ่อโสธรนะ เดี๋ยวพี่นัทจะพาดู อันนี้เป็นสารีริกธาตุ นะ นี่เป็นสารีริกธาตุ ตรงนี้ ก็เป็นรอยพระพุทธบาท นะ เป็นรอยพระพุทธบาท อันนี้เป็นเจ้าแม่กวนอิมนะ อันนี้เป็นหลวงพ่อนินดำ อืม เพิ่นจัดวางไว้ โอเคมาก ลอยล้อมไปด้วย ป่า อันนี้เป็น พระบรมสารีริกธาตุนะคะ ของพระอาจารย์กล้วยนะคะที่ นะเพื่อนก็จะบอกไว้ว่าเพื่อนเริ่มบวช ยี่สิบสี่ ตุลาคม พศสองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ เพื่อนเกิดวันที่ ยี่สิบเก้า สิงหา สองพันห้าร้อยสิบสอง เพื่อนละสังขาร เก้า พฤษภา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะ คนที่ เอ่อทำวัดนะบูรณะวัดนะคะ แห่งนี้ให้นะ นี่ องค์นี้แหละค่ะนะ ให้สำเร็จลุล่วงนะคะ แต่ก็ยังไม่เสร็จดี นี่องค์ปฐม สมเด็จองค์ปฐม